กอไก่นอหนู2512ขอนแก่นโตโยต้านะครับ
โอ้เสือทีมแดงๆก่อนค่ายเลย
เชิญนะครับอีกครั้ง
ที่ทีมครับเลย
แล้วก็พอพึ่งนอเน่น8337ขอนแก่น
ทีมงานคือหลายเถอะ
นะครับ
ทีมงานใหญ่เลยเนี่ย
นะครับไปเบิ่งรถของเรา
ทีมงานใหญ่เลยเนี่ยทีมงาน
จากทางคณะกรรมการทางวัดเตือนมา นะครับไปดูแลรถท่านด้วยนะครับ
ทุกคนหลายเลยค่ายยังนี่ ค่ายบั้งไฟแสนอะไรนี่คนเยอะแยะ
อยู่ฐานสองของเป่า นะครับฐานสองกันนั้น ฐานสองกันก็จากนี้
ค่ายบั้งไฟแสน น้องใหม่นาสวรรค์นู่นท่านพี่น้อง
สองนะครับ
โอ้ยซ้อนเสือทีมพระเจ้าไป
ฐานหนึ่งนั่นเป็นค่ายไหนติดต่อประชาสัมพันธ์เลยครับ
ทีมงาน น้องใหม่นาสวรรค์เนาะ
น้องใหม่นาสวรรค์น้องใหม่นาสวรรค์ครับ
ทีมงานเป็นหลายครับพี่น้องเลยมาเป็นทีมบอก
ฐานที่สองนี่ก็ฐานที่สองฐานที่หนึ่งเป็นโบราณครับตอนนี้ทีมงานของน้องอังเปาครับน้องอังเปาฐานที่หนึ่ง ตอนนี้ตัวเลขการแจ้งที่กองการในวันประกาศเลยนะครับ
น้องใหม่นาสวรรค์ทีมงานนี่บ่หือมาเลย
ฐานที่สองน้องอังเปานะครับฐานที่หนึ่งเป็นน้องใหม่นาสวรรค์ เรื่องกลางมันก็หลายน้องไม่น่าสวรรค์นั้นเปิดไปแล้ว
พอพันสีแก้วเด้อ ผมอยู่ของเมืองการนะครับ
บุญบั้งไฟบ้าน วังม่วยนะพี่น้องวังม่วย ตำบลวังสามัคคี อำเภอโพนทองนะครับ อยู่ตรงฐานนี่คือค่ายบั้งไฟแสนน้องใหม่นาสวรรค์ น้องใหม่นาสวรรค์พี่น้อง วันนี้ประมาณกันสองบังเนาะ มันกันสองบังเหมือน ใส่เสื้อทีมงามครับพี่น้อง
ฐานสองออังเปาสามไอ้ฐานหนึ่งไม่แจ้งนะครับฐานหนึ่ง ที่กำลังตกแต่งอยู่ในนี้ไม่แจ้งนะครับฐานหนึ่ง
ส่วนฐานที่สองเป็นงานของ อังเปา ความพร้อมดีงานอังเปาครับ ส่วนฐานที่หนึ่งน้องไม่น่าสวรรค์แต่งตัวรอแต่การตลาดเปิดแล้วเรียบร้อยเรื่องสร้างมันบ่หลายครับ เอาฐานสองก่อนครับ เอาทีมงานของน้องอังเปาก่อน
ตอนนี้ทีมงานหนุ่มนาสวรรค์มาไหว้แม่นางน้อยธรณีเจ้าที่เจ้าทานเนาะ ปู่เจ้าตา บั้งไฟแสนทีมงาน ใหญ่นะพี่น้องวันนี้ ทีมงานใหญ่มากๆ นาสวรรค์ ไหว้แม่นางน้อยธรณีเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง
เอาคุยกันครับน้องใหม่นาสวรรค์ครับราคา
ย่างจะทานแล้ว
พี่น้องใกล้ๆฐานนะครับ
มาไฟ
หนุ่มนาสวรรค์บั้งไฟพร้อมคนพร้อม
หนุ่มนาสวรรค์
น้องใหม่นาสวรรค์
น้องใหม่นาสวรรค์นะพี่น้อง
ลงสัปดาห์ทำเวลาได้หลายทำเวลาได้เยอะเยอะน้องใหม่นาสวรรค์ขอให้งานจงโชคดี3 2 1 ไป
ขึ้นดีครับพี่น้องเอาหมุนตัวตัว
ไปเต้า ต่อไปต่อได้ครับ มันบอลสูงเอาเวลาค่านะครับพอหลาย อาจจะตัวไว้ครับ ตัวไว้
ตั้งไป
น้องใหม่นาสวรรค์
น้องใหม่นาสวรรค์นะพี่น้องเนาะ
ดูพ่อโจ้
เอาไหลบ่เนาะบัด ไหล ให้เขาขี่ฝากก้อนยังไงแล้ว ไม่ได้ซื้อ
เอานี่กันนี้นะครับ เผาหนา
ถ้าไปเบิ่ง ข้างบนพุ่นบัดไปรุ่นข้างบนพุ่นนำกรรมการพุ่นเนาะ
นี่บั้งไฟสวยแห้งหลาย ไปกันลงหมดเลย
ไป ว่า
มานี่ป้ายแดงๆกระเด็นได้พุ่นเลย
พ่อสังเกตเบิ่ง
เส้นล่างกับเดี๋ยวบางน้ำครับ
ไฟลงไว้บ่
เสียบเบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อครับเสียบกัน มันขึ้น
โอ้ไฟลงไว้เนาะ
ครับ
ไฟลงไว้
ปลอดภัยครับปลอดภัยอยู่ปลอดภัย
โอ้ลงไว้เลย
ปลอดภัยครับปลอดภัย
ลงแล้ว
น้องใหม่นาสวรรค์
โอ้เรียบร้อย
160คะแนน
160ลงไว้กันดอก160คะแนนน้องไม้หน้าสวรรค์เนาะ ขึ้นไว้ลงไว้
ไฟฐาน